สวัสดีทุกท่านนะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมๆสภาพดีเจ้าของขายเอง คันนี้เป็น Nissan Sunny Neo ปี 2002 เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ 1.8 ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน คันนี้ใช้เบนซินล้วน ภายในสะอาดนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีมไม่มีขาด พวงมาลัย power แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าขึ้นลง 4 บานใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างนิ่มๆ เกียร์ออโต้เข้าได้นิ่มๆ พร้อมใช้งานนะครับ สีสันมีรอยขีดข่วนนิดหน่อย เอกสารภาษีพร้อมโอน รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 49,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสามารถไปทดลองขับดูก่อนได้ครับ ไม่ถูกใจไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ล้อแม็กเป็นล้อคู่ตัวของซันนี่นะครับ เดิมๆ โดยรวมแล้วรถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ